สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมโจลินที่ช่อง MetaOppa ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าตกใจนะฮะและก็น่าเป็นห่วงนะครับสำหรับตลาดคริปโตนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าตัวเลขนะครับในการตกลงมาของราคาไม่ว่าจะเป็น GST หรือ GMT ก็ตกลงมามากกว่า 20-35% นะครับถ้าเกิดเมื่อเทียบกับเมื่อช่วงของอาทิตย์ที่แล้วนะฮะการปรับตัวตรงนี้เราจะสามารถทำอะไรอย่างไรได้บ้าง ทั้งสำหรับ Step Ender ที่อยู่ในเกมกันอยู่แล้วกับคนที่กำลังจะเข้ามาครับ ซึ่งวันนี้นะครับโจก็ได้รวบรวมข้อมูลคำแนะนำดีๆนะครับจากกูรู StepN นะฮะจากทั้งต่างประเทศและก็รวมถึงตัวโจเองนะครับมาให้เพื่อนๆฟังกันนะครับสำหรับใครที่เป็น Step Ender ทั้งแบบรุ่นเก่าและก็รุ่นใหม่ หรือว่ายังไม่ได้เป็นรุ่นใหม่นะฮะแต่กำลังจะเข้านะครับเรามาฟังกันนะครับกับวิธีการในการรับมือหรือการจัดการบริหารพอร์ตนะครับของ StepN กันนะครับ อย่าลืมนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำทางด้านการเงินนะครับ และโจเองก็แนะนำในเรื่องของการเล่นเกม StepN แต่เพียงอย่างเดียวรวมถึงวิธีการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับมาให้เป็นข้อมูลศึกษาและก็เป็น reference อ้างอิงนะครับเพื่อที่ทำให้ทุกคนสามารถเล่นเกมได้ง่ายขึ้นครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับเริ่มต้นอย่างแรกนะครับคำแนะนำข้อที่1นะครับก็คือเรื่องของการคำนวณ ROI ใหม่ครับ Return of Investment ครับก็คือระยะเวลาในการที่เราจะได้เงินทุนของเราคืน เพราะเดิมทีนะครับจากช่วงอาทิตย์ก่อนๆนะครับตัวเลขของตัวราคา GST เนี่ยวิ่งไปถึงแตะที่8ดอลลาร์นะฮะและตอนนี้ตกมาอยู่แค่เพียง4ดอลลาร์เรียกว่าครึ่งครึ่งหลายๆคนอาจจะเคยคำนวณไว้ก่อนหน้านี้นะฮะฝันกันไว้นะครับว่าใช้เวลา20วัน25วัน30 วัน แต่วันนี้เราอาจจะต้องคำนวณตัวเลขกันใหม่ครับ ซึ่งวิธีการคำนวณตัวเลขก็ไม่ยากนะครับ จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างเช่นกรณีถ้าเกิดว่าเรามีรองเท้านะครับ1คู่เราซื้อมาที่ 16.5 โซนะครับ เราเอาตัวเลขณปัจจุบันหรือตัวเลขที่เราจ่ายเมื่อวันนั้นนะฮะว่า1โซเท่ากับกี่ดอลลาร์คูณเข้าไปนะครับ และก็คูณด้วย 35 บาทนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่เรียกว่า เป็นอัตราแลกเปลี่ยนที่โหดสุดๆแล้วนะฮะในช่วงนี้ก็จะได้ออกมาเป็นจำนวนของราคาเป็นเงินบาทนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราเอารายรับนะฮะ GST ที่เราคาดว่าน่าจะได้ต่อวันนะครับ จากการคำนวณหรือว่าจากการเก็บ record ข้อมูลของเราในแต่ละวันออกมาครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเอาค่าตัวนี้เนี่ยจากใน step n.guide ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่มีรองเท้าอยู่แล้ว แนะนำว่าให้เก็บจากข้อมูลที่ตัวเองวิ่งในแต่ละวันนะครับ มาหารเฉลี่ยกันนะครับก็เอาจำนวนของ GST ต่อวันนะครับ มาคูณด้วยราคาของ GST ในปัจจุบันครับ และก็คูณด้วย 35 บาทต่อดอลลาร์นะฮะ ก็จะได้จำนวนรายรับนะครับที่เป็นบาทต่อวัน และหลังจากนั้นเอาราคาต้นทุนของรองเท้าที่ซื้อมานะครับ และก็หารด้วยจำนวนของรายรับที่เป็นบาทต่อวันนะครับ ก็จะได้จำนวนวันที่จะได้คืนทุนอัปเดตล่าสุดครับ ถัดมานะครับเราจะพูดถึงเรื่องการซื้อรองเท้าครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้ครับราคาของโซลเนี่ยตกลงค่อนข้างเยอะมากนะฮะจากวันที่โจซื้อ 110 ดอลลาร์นะครับต่อโซล ตอนนี้เหลืออยู่แค่เพียง 71 ดอลลาร์ต่อโซลครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าการที่โซลเนี่ยมันมีการปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะแล้วราคาจะลงตามนะครับ อย่างลดลงจาก 110 ก็ไม่ได้หมายความว่าการที่มันจะลงมาที่ 71 เนี่ยราคารองเท้าจะลดไป 30% แต่ก็เป็นเพียงในเรื่องของการปรับตัวโซนะครับให้เหมาะสมกับราคาตลาดนะครับของคนขายนะฮะซึ่งราคาณปัจจุบันนะครับโจมองว่าก็ยังถืออยู่ในเกณฑ์ที่พอไปได้นะครับก็ไม่ได้ถึงกับว่าสูงเหมือนช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะครับยกตัวอย่างรองเท้า Walker คู่นี้นะครับก็จะมีค่ามินนะฮะอยู่ที่0นะครับแล้วก็จะมีเลเวลนะครับอยู่ที่0เช่นเดียวกันราคาณปัจจุบันอยู่ที่ 15.4 โซนะครับซึ่งถ้าเกิดเราใช้อัตราแลกเปลี่ยนของโซนะครับต่อ 71 ดอลลาร์นะครับก็จะพบว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณ 38,500 บาทนะครับทีนี้ในเรื่องของการซื้อทำไมโจถึงมองว่ามันจะเหมาะที่จะซื้อรองเท้า2คู่ครับเพราะว่าตัวรองเท้านะครับถ้าเกิดมองว่าเป็น1คู่เนี่ยก็ราคาก็จะไม่ค่อยต่างกันมากนะฮะแม้ว่าราคาของโซนะครับจะมีการปรับตัวลงแต่ตลาดก็มีการปรับราคาของโซให้เหมาะสมกับตัวของราคาโซที่เปลี่ยนแปลงไปครับถ้าเกิดเราคาดหวังนะครับว่าเราจะได้รองเท้าในราคาที่ถูกกว่าเดิมมากๆนะครับก็ต้องอย่าลืมนะครับที่จะคำนวณตัวราคาของโซด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพอคำนวณออกมาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่แต่ที่น่าสนใจจะอยู่ที่เรื่องของการมิ้นครับดังนั้นใครนะครับที่มีแผนที่จะสะสมรองเท้าให้ได้ครบ3คู่นะครับโจว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะมากๆนะครับดังนั้นสิ่งที่โจแนะนำก็คือซื้อรองเท้าทั้งหมด2คู่เอามามิ้นครับถ้าเกิดเราเทียบกับจำนวนของต้นทุนรองเท้าในช่วงนี้นะครับจะอยู่ที่ 77,000 บาทนะครับ2คู่ก็จะเป็นรองเท้าที่ยังไม่เคยถูกมิ้นนะครับแล้วก็จะเป็นเลเวลที่0นะครับซึ่งถ้าเกิดเราซื้อรองเท้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถทำการมิ้นนะครับซึ่งถ้าเกิดเทียบจากอัตราการมิ้นนะครับแบบ00นะครับแล้วก็11เนี่ยตัวราคาของ GST กับ GMT จะอยู่ที่100 100 เท่ากันนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราเอาตัวเลขตรงนี้นะครับมาคูณกับจำนวนของราคาที่เป็น GST กับ GMT ในปัจจุบันจะออกมาโดยค่าประมาณอยู่ที่630 ดอลลาร์นะครับและก็ออกมาเป็นไทยบาทนะครับอยู่ที่ 22,000 บาทเมื่อเทียบกับราคารองเท้านะฮะที่เราสามารถซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ 38,000 บาทราคาถูกเกือบครึ่งนะฮะซึ่งถ้าเกิดเราเอาทั้ง3คู่มารวมกันนะครับแล้วก็หารเฉลี่ยต่อคู่นะครับก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณเพียง 33,000 บาทนะครับก็จะราคาก็จะถูกลงมาค่อนข้างเยอะและแน่นอนครับถ้าเกิดเราจะซื้อคู่ถัดไปนะฮะการมิ้นก็เป็นช้อยที่ดีกว่าแน่นอนครับ ในส่วนถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการ level up ครับ ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเกิดหลายๆคนใช้ mindset แบบเดียวกับโจนะครับ นั่นก็คือการที่เราจะไม่เติมเงินเข้าไปอีกแล้วนะครับ ก็คงไม่ได้มีประโยชน์อะไรมาก แต่ถ้าเกิดใครนะครับมองว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสที่เราสามารถซื้อ GST และ GMT ด้วยเงินสดนะฮะในราคาที่ถูกนะครับ หรือบางคนมีการแลกตัว GST GMT ก่อนหน้านี้เป็น USDC ไว้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะแปลง USDC มาซื้อตัว GST GMT ไว้ และก็ทำการ level up ในช่วงนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเกิดเราใช้ตัว USDC นะครับมาซื้อก็จะเรียกว่าถูกกว่าเดิมมากๆครับ ในส่วนถัดไปนะครับก็จะพูดถึงเรื่องของการ swap trade นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครนะครับที่มี USDC เก็บไว้นะครับ ซึ่งก็เป็น stable coin อยู่ในตัวของ App stepn ไว้แล้วเนี่ย ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะครับในการที่เราจะซื้อ GST และ GMT เอาไว้ใช้ในเกมได้ถูกลงนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเราเองก็ไม่สามารถการันตีได้นะครับว่าตัวราคาของ GST และ GMT เนี่ยจะลงไปอีกมากน้อยแค่ไหนนะฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์ของแต่ละคนด้วยนะครับถัดมาครับจะเป็นเรื่องของ Gems ครับแน่นอนครับราคาของ Gems ตอนนี้เนี่ยแม้ว่าเมื่อสักครู่นี้ครับโจจะได้พูดถึงเรื่องของรองเท้านะครับว่ามีการปรับราคาของโซขึ้นให้สอดคล้องกับอัตราแลกเปลี่ยนของราคาโซณปัจจุบันครับแม้ว่าในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาครับราคาของโซนะครับจะมีการปรับตัวลงมากกว่า 10% นะครับแต่ตัวของ Gem นะฮะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างน้อยมากๆนะครับไม่ได้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นตามการลดลงของโซแต่อย่างใดนะครับดังนั้นโจว่ามองว่าในช่วงนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่เราสามารถจะซื้อตัว Gems นะครับเก็บไว้ได้นะครับโดยในลักษณะของ gem ที่โจแนะนำนะฮะว่าสามารถซื้อเก็บไว้ได้ก็จะเป็นตัวเลเวล2ก็ต้องบอกว่าตัวของเปอร์เซ็นต์นะครับจะได้มากกว่าตัวที่เป็นเลเวล1เยอะมากๆนะครับตัวที่เป็นเลเวล1นี่ก็เรียกว่าแทบไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะฮะแต่แน่นอนว่าทางทีมงานของ stepn ก็กำลังมีแผนที่อาจจะเอาตัว Gems Level 1 มาใช้นะครับ ตรงนี้ก็พลาดไม่ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดใครมองว่าเป็นโอกาสนะครับที่จะได้ Gems ในราคาที่ดีแล้วเนี่ย ผมคิดว่าการซื้อตัว Gem เก็บไว้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับช่วงตลาดแบบนี้ครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องการเพิ่มโอกาสให้กับตัวเองในการที่เราจะรับ GST หรือ Earning GST มากขึ้นครับ เพราะเนื่องจากตัวราคาของตัว GST มีการปรับตัวลงมากกว่า 20% นะครับ ดังนั้นคือไอตัว ROI จากเดิมทีที่เราเนี่ยมีแผนไว้นะฮะว่าเราจะคืนทุนภายในระยะเวลา 25 วัน 35 วัน 45 วัน มันก็จะช้าแล้วก็ถูกดึงเวลาออกไปอีกนะครับแต่ถ้าเกิดเรานะครับเปลี่ยนวิธีนะฮะในการเล่นนะครับและมีการเพิ่มจำนวนรองเท้าเพื่อ earning มากขึ้นเพื่อรับ GST มากขึ้น หรือใช้โอกาสนะครับจากกฎที่ประกาศล่าสุดนะครับว่า 1 คนเนี่ยสามารถจะมี Account ได้มากกว่า 1 Account นะครับซึ่งโจก็ได้มีการทำคลิปไว้นะครับเพื่อวิเคราะห์นะฮะว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะมี Account ได้มากกว่า 1 Account และใช้เทคนิคการวิ่ง 0.5 Energy ต่อการวิ่ง 1 ครั้ง เราจะได้ GST เพิ่มถึง 30-60% กันเลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆและก็สามารถทำได้ทันทีด้วยนะครับถัดมาอีก2เรื่องนะครับก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนนะครับที่มีประสบการณ์นะครับโจก็ได้ไปดูมาจากคลิปของต่างประเทศนะครับแล้วก็มีพี่ๆกูรูนะครับหลายๆคนก็จะมาพูดกันนะครับว่าอย่าเพิ่งรีบขายอะไรออกนะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าหรือว่าจะเป็นเจมต่างๆนะครับเพราะจริงๆแล้วตลาดของคริปโตนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูงนะฮะอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เราเล่นเกมอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ขายตัว GST ออกนะครับมูลค่าของ GST ที่อยู่ในเกมมันก็ยังเท่าเดิมนะฮะ1 GST ของเกม stepn ก็คือ1 GST 1 GMT ของเกมก็ยังเป็น1 GMT เช่นเดิมนะครับซึ่งถ้าเกิดใครนะครับมองว่าราคาของ GST ขึ้นขึ้นลงลงลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่าเอาตัว GST ที่มีอยู่อาจจะมาทำในเรื่องของการ level up นะครับหรือว่าทำการ minting รองเท้าเพิ่มด้วยก็ได้นะครับผมและสุดท้ายนะครับสำหรับใครนะครับที่คิดอะไรไม่ออกนะฮะก็วิ่งกันต่อไปนะครับเพราะว่า stepn ณ ปัจจุบันนะครับยังอยู่ที่เฟส 2 ต้นๆนะครับและยังมีแผนต่อเนื่องนะฮะไปจนถึงปลายปีนะครับซึ่งในตัวกิจกรรมของมาราธอนก็ยังไม่มา Trailblazer นะครับก็น่าจะเกิดขึ้นภายในประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์นี้และยังมีฟีเจอร์นะครับและกิจกรรมใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในอาทิตย์นี้และอาทิตย์หน้านี้ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆสำหรับ stepn นะครับซึ่งในช่วงตลาดแดงแบบนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าคงต้องทำใจสำหรับใครที่เน้นในเรื่องของการลงทุนแต่ถ้าเกิดมองว่าการที่เรามาเข้ามาร่วมเล่นเกมนะครับได้สุขภาพด้วยและก็มีโอกาสได้เป็นค่าขนมเพิ่มเติมหรือเป็นรายได้พิเศษนะครับก็น่าสนใจทีเดียวที่เราจะยังวิ่งต่อไปนะครับและก็รอในช่วงที่ตลาดกลับขึ้นมาครับก็หวังว่าตรงนี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆได้เห็นโอกาสในช่วงนี้นะครับว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับและสามารถปรับวิธีการเล่นของเราให้เหมาะกับในช่วงของตลาดนะฮะที่เป็นตลาดหมีๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับโจต้องขอลาไปก่อนนะครับและโจก็ได้มีการซ่อนตัว activation code ไว้ในคลิปด้วยนะครับก็อย่าลืมลองไปหากันดูครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจกันนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆและ subscribe ให้โจด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ